ส่วนตอนนี้นะมาต่อกันที่เฮฮาหน้ากองครับพัตโตะจะพาไปบุกกอง MV ของใครและเพลงอะไรไปดูกันเลยครับ
ไหนครับพี่ อ่ะ ก็พี่นัดผมมาแต่เช้า พี่บอกว่าลาบานูนจะมาถ่าย MV เพลงใหม่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็ต้องมีนักศึกษาสิครับที่ผมเดินจนทั่วแล้วนะพี่ ไม่มี อ่ะ หลอกกันใช่ไหมเนี่ย คือช่วงนี้ปิดเทอมเหรอ ไม่มีนักศึกษา อ่ะ รู้งี้ผมขึ้นเลยนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นไปดูโรงยิมก่อนครับเผื่อมีคนอื่นอยู่ครับผม ทำเป็นเล่น เราไม่สนแล้วครับ นักศึกษา เราสน หก นางเอกจาก MV ของพี่ ๆ ที่อยู่ในค่ายจีนี่ต่างหาก สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อย่าถามว่าชื่ออะไรบ้าง เราถามเขาเลยดีกว่านะครับ ชื่อและนามสกุลคุณแล้วกันอ่ะ
ใบเตย ทิ้งไว้กลางทางค่ะ
เป็นน้ำตาที่หายค่ะ
เพราะน้ำตาที่หายหายหายไป
จริงๆ คู่ชีวิตค่ะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทาง
ค่ะ แพรวค่ะ ภูมิแพ้กรุงเทพค่ะ
เธอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
เมโกสิ่งของค่ะ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง
ค่ะ ออนเชือกวิเศษค่ะ
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น
เอางี้ก่อนดีกว่า หก คนนี้มารวมตัวกันในเพลงนี้ได้ยังไงครับ
เขารวมนางเอก MV จากค่ายจีนี่ เพลงที่แบบบูมบูมเนาะทุกคนก็มารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ
ทุกคนก็จะมีแบบ character แต่ละคนที่แตกต่างกัน เหมือนพระเอก MV ก็เป็นตัวแทนว่าแบบแพ้ทางผู้หญิงแบบทุกคนเลยอะไรประมาณเนี้ย
นี่คือเพลงแพ้ทาง
บ้างอยู่แล้ว
แต่ละคนก็จะเล่นกีฬาแตกต่างกันไป อย่างออนอย่างออนเป็นตีปิงปอง
ของเมย์เป็นบาสเกตบอลค่ะ
ค่ะ เราเป็นนักกีฬายูโดค่ะ
จริงเป็นเทนนิสค่ะ
หนูเป็นเคนโดค่ะ
เคนโด
มวยค่ะ
มวย
ไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง
สวัสดีพี่ๆลาบานูนครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ MV พี่เป็น MV ที่รวมนางเอกไว้เยอะที่สุดในโลก ถามก่อนเลย เพลงแพ้ทาง เกี่ยวอะไรกับผู้หญิงถึง หก คนครับ
เคยคิดว่าอยากเขาเรียกว่าอยากเอานางเอกของของทางค่ายจินนี่มารวม มารวมเล่นกัน แต่บังเอิญเพลงหาเพลงยังหาเพลงไม่เหมาะที่จะลง แล้วก็บังเอิญพอมาฟังเพลงนี้เสร็จแล้วก็เฮ้ยมันลงตัวพอดี
ก่อนหน้านี้เนี่ยเพลงของพี่ๆลาบานูนนะต้องเป็นแนวที่แบบเหมือนอกหักเจ็บช้ำนะมาเพลงนี้มันออกแนวสนุกนะหรือยังไงครับ
ผมว่าแนวประทับใจแนวน่ารัก แนวแบบแนวบวกอะเห็นแล้วก็แบบ คือมันเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ๊ะแบบแม่ง ในใจเป็นเรื่องแบบแอบรักเป็นเรื่องแบบแบบไม่แอบชอบ
เต้นได้ไหมครับเต้นได้ไหม
น่ารักน่ารักเพลงง่ายๆ
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหม
ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเพลงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้การต้อนรับพวกเราลาบานูนมาตลอดนะครับต้อนรับการกลับมาของพวกเราลาบานูนฝากเพลงแพ้ทางด้วยนะครับ ซิงเกิลที่สี่ของเราลาบานูนครับ
ก็จะติดตามน้องๆทั้งหกคนตลอดไปนะครับผม ฝากพวกพี่ด้วยนะครับผมยินดีกับรายได้พันร้อยล้านวิวไปก่อนเลยครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ได้ไหมใจ
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ก็รอติดตามความน่ารักของหกสาวได้นะครับใน MV เพลงแพ้ทางของลาบานูนครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพัตโตะด้วยนะฮะ